เรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับสำหรับพรพันธ์เกิดปราดลิกอเมริกาสมโมสรอออริโดในแมตท,ที่ต้องเจอกับเวกัสนะครับเป็นจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยฟรีบอลมาซึ่งบอลแรกก็ไม่เข้านะครับลิเบโรกับพรพันธ์ก็เลยแย่งบอลกันเลยอุลมานจานครัวนะครับปุ๊กหน้าของพรพันธ์เลยทันทีดีนะลูกมีเข้าตาโอ้ยนอก็แต้มนี้นะครับพักการเล่นไปเลยทีเดียวทุกคนก็เข้าม <8 S 1> า <8 S 1> รุวม <8 S 1> ร้อมดูพรพันธ์นะครับ เพื่อนรวมทีมก็มาดูพรพันธ์นะครับดูอาการของพรพันธ์ผู้บรรยายก็เป็นห่วงบรรยายพรพันธ์กันนะครับทุกคนนี่ไงเต็มๆเลยนะปุ๊ชโอ้โหโดนหน้าเลยทุกคนโอ้โหโอเค พักก่อนนะครับพักก่อนแต้มนี้พักก่อนอมีรอยยิ้มออกมาแล้วนะครับแสดงว่าดีกันแล้วนะครับทุกปนวยไดก็ดีใจนะครับพันพันก็คลานขึ้นมาลุกขึ้นยืนแล้วก็ยิ้มนะครับเฮ้ยทุกคนฉันดีขึ้นแล้ว เป็นไรไหมเธอเป็นไรไหม,ไม,มไม่เป็นไร <after S 2> จ,ะนจะเล่นได้แล้วโอเคแ <laughs> ล้วก่อนพันก็เล่น <It> s <S ต่อนะครับ <laughs> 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 available Puke that sight to not a and Orlando Hannah is is see good for โดยในแมตช์นี้นะครับทีออร์แลนโดทีมของพันพันเกิดพลาดชนะนนสบายๆ3-1เซตนะครับโดยพันพันเนี่ยทำไป2แต้มนะครับตบ1ล็อก1แล้วก็ครอมบี้เพื่อนรักของพันพันนะครับตบไป18แต้มโดยมีการาตบไปถึง16ล็อก1เสิร์ฟ1นะครับผมว้าวออร์แลนโดก็ชนะ6แตมตช์รวดทุกดาวทุกคนสะใจมากนะครับพันพันก็เป็นหัวใจหลักของทีมนะครับทุกคน ก็เข้ามาดูอาการของเธอนะทุกคนนี่เป็นข่าวสารล่าสุดของพ่อยพัน์เกิดปราศนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเจ้าจะมาครับให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกครับ